เอาละขอกล่าวสวัสดีอย่างเป็นทางการอีกหนึ่งรอบนะครับผมก็วันนี้เรามาเล่นเซิร์ฟเวอร์ DemonCraft กันนะผมก็เป็นเซิร์ฟเวอร์แนว network นะฮะเพราะว่าเขาเขียนบอกไว้หมดแล้วโอเค อ่า MineZ เซิร์ฟเวอร์ออนไลน์อยู่แจกวัตถุห้าสิบทุกวันเสาร์เหรอแอดมินจริงอ่ะขอวันนี้เลยได้ไหม <laughs> โอเค Skyblock ก็เปิดอยู่ว่าผมโอเคครับแล้วก็ อันเนี้ยรออัปเดต นะครับคือมินิเกมนั่นเองเนาะก็ตอนนี้ปิดอยู่นะครับส่วนด้านนี้ก็เป็นเซิร์ฟเวอร์แนว Survivor โอเคเดี๋ยวเริ่มมาไหนก่อนดีวะเนี่ยแป๊บนึงเดี๋ยวขอถามแป๊บนึงก่อนว่าเป็นเรื่องเซิร์ฟเวอร์ไหนก่อนดีนะฮะอ๋อตอนนี้เรามาอยู่ที่นี่แล้วนะฮะก็ให้ทับ ดี ซี ครับ ดี ซี นะแล้วก็มีเซิร์ฟเวอร์ให้เลือก ซึ่ง อ่าเราเรียงไป Survivor ก่อนแล้วกันเนาะนี่ไงเข้ามาเลยฮะ Survivor โอเคอันนี้ก็เป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ด ถึง หนึ่งจุดแปด นะก็สามารถเลือกเข้ามาได้แต่ว่าทางแอดมินเขาแนะนำให้เข้า หนึ่งจุดเจ็ด นะจ๊ะโอเคนี่อะไรวะ Market ร้านค้า ทำไมเราเปิดออกเปิดได้คลิกซ้ายนะฮะอันนี้ก็คือเมลจดหมายนั่นเองครับเช่นผมอยากจะขายดาบนี้พิมพ์นี่เลยฮะ เดี๋ยว Market Create อะ แล้วก็ราคา ห้าหมื่นสองพัน จำนวนหนึ่งอันเออนี่อยู่ในนี้แล้วผมเช่นโอ้โหขายขายถูกเกินขายถูกเกินกดชิปคลิกซ้ายสองทีฮะ อยู่ในเมลแล้วทีเดียวเฉียวแย่ โอเคประมาณนี้ผมผ่าน ชายหญิงเกย์ไม่มีไม่มีก็ได้คนไม่มีเพศพอคนไม่มีเพศก็ต้องเดินจากไป warp zone ไปตรงไปเลยฮะอันนี้เป็นกล่องอะไรอะ บริจาคของ ไม่เห็นบริจาคได้เลยอะอะไรวะ แจกของฟรีคลิกโอ้เยี่ยมนึกว่าจะแจกไม่ได้ซะแล้วนะฮะ รับ Bedrock ออนไลน์มาแล้วอันนี้คือซ่อมของฟรีฮะแล้วก็ อี เอ็กซ์ พี ฟรีคลิก ไหนไม่เห็นได้เลยแอดมินอะไรเนี่ย ขี้โกงหรือตรงนี้อ่าตรงนี้อ่ะกามผมขอโทษผมไม่ได้ตั้งใจจะด่ามีคนสั่งมาไม่รู้จริงๆได้ looting เนี่ยโอ้โชคดีเยี่ยม YouTube อ่าสำหรับคนที่อยากจะได้ไอเทม YouTube อย่างนี้ก็ฮะก็ให้เติมเงินในเซิร์ฟเวอร์นะครับไม่ไม่ใช่ <laughs> ให้รีวิวเซิร์ฟเวอร์นี้ก็จะได้ของ YouTube แล้วนะฮะประมาณนี้นะอันนี้คือของฟรีครับ เอาสเต็กดีกว่านะฮะ quest นะครับผมก็เป็น quest ดอกดอกทองเออโอเคอันนี้ถังขยะ New Player ก็สามารถมาทำ quest กันได้นะฮะ แปดแปดไม่พอเอาอันนี้ก็ได้อะ โอเคเอาหมวกมาก่อนครับใส่หมวกให้ดูดีมีออร่าหน้าไม่หมองกรอบเนาะเยี่ย กัน quest quest หนึ่ง อันนี้คือปืนนะครับ เอ็ม สอง เอ หนึ่ง เนี่ย <laughs> นึกว่า เอ็ม แปด สอง เอ หนึ่ง เนี่ย Barrett นี่ก็เป็นธนูเลยนะครับก็ อยู่ที่จินตนาการของเราว่าผมว่าจะคิดว่ามันเป็นอะไรนะฮะธนูนี้จะจินตนาการให้เป็นดาบเลเซอร์ก็เป็นได้นะฮะเกี่ยวอะไรกันไหม Survivor ใช่ Survival Survival yeah ด้านหลังนี้ก็เป็นต้นอ่าต้นพัมกินนะฮะต้นฮาโลวีนเนี่ยซึ่งไม่เกี่ยวอะไรกับเซิร์ฟเวอร์เลยนะโอเคนี่คือชี้ทำไม เป็น quest ทางนี้ฮะนี่ตรงนี้สามารถเข้าไปทำ quest กันได้อันนี้อะไรวะ ยศต่างๆ วี ไอ พี เก้าสิบทูถาวรนะห้าสิบทูเจ็ดวัน อันนี้แนะนำเลย จริงๆ คุณเติมถาวรแม่งโคตรคุ้มอ่ะ คุ้มกว่าไอ้เติมรายวันอีกอะนะฮะยศฮีโร่ ห้าร้อยทูถาวรนะครับก็เติมห้าร้อยทูไปเลยนะ เป็นการแบบซื้อแบบคุ้มค่านะครับ หรือว่าใครอยากจะเติมไอ้ลองเติมก่อนก็ได้ห้าสิบทูแล้วแต่นะครับผมแต่อันนี้ผมแนะนำไงนะครับสดสดใหม่นะข่าวสารสดใหม่ตอนนี้ทางเซิร์ฟเวอร์เซิร์ฟเวอร์ได้ทำการอัปเดตระบบมากมาย ขอให้ท่านได้สนุกกับการระบบที่ทำให้สวยงามและน่าเรื่อยขึ้น ถ้ามีเหตุผลเอ้ยถ้ามีเหตุข้อผิดให้แจ้งทีมงานนะครับ ก็ขออภัยด้วยคืออะไรวะเออช่างมันเถอะ อันเนี้ย รายชื่อแอดมินตามนี้เลยโอเค ตามนี้เลยนะโอเค เข้าใจเข้าใจฮะเข้าใจโอเค เดี๋ยวเราไปดูทางด้านโซนวาร์ปกันดีกว่าครับผมว่าโซนวาร์ปเนี่ยจะอยู่ไหนนะฮะ ไปกันเลย ได้รับแร่แล้วโอเค แล้วบอกทำไมนะครับ โอเค เราไปดูวาร์ปกันดีกว่าว่าวาร์ปโซนจะมีไปไหนบ้างนะฮะ อันนี้อะไรวะ อยากรู้มันคืออะไรอ่ะ โอ้ยเจ๋งมากเซตเทพ หนังไงเออรู้ว่าหนังเว้ยหนังไงเออ movie อ่ะไม่ใช่แล้ววาร์ป เอาถอยไปดิโอเค you know รอสี่วินะฮะจัดไปวัยรุ่นโอเคเอามาต่อเลยดีกว่าเมื่อกี้ทำไมหล่นด้วยเนี่ยนี่วาร์ปไปไหนบ้างวะเนี่ยแล้วก็ไม่มีบอกเลยนะอันนี้ประตูเงินประตูทองเหรอ อ้าวทำไมไม่เห็นไปได้เลยวะ what the fuck what the fuck อันเนี้ย ป้าบ snow นี่ก็คือน่าจะไปสร้างบ้านพวกเขตหิมะอันนี้น่าจะเป็นพวกตี monster อ่าม็อบไปตีม็อบกันดีกว่าพวกเรา you know เอาละมาดูม็อบกันดีกว่าว่ามันมีม็อบประเภทไหนกันบ้างนะฮะ อ้าวเดี๋ยว แต่ม็อบจะเกิดยังไงวะไม่มีกรงไม่มีกรงไม่มีกรงเลยเหรอ มีแต่ที่มืดๆแล้วครับ แล้วมอนจะเกิดให้ไหมเนี่ยโอเคไม่เกิดก็ไม่ว่าอ้าวมาแล้วจ้าโอเคเรามีดาบสุดโหดอยู่ไม่เคยกลัวไม่เคยกลัวเว้ยไม่เคยกลัวแล้วใคร ที พี เอ จังเลยวะเนี่ย ฮะ เฮ้ยตีตีตีกันได้เหรอวะ จะต้องลองดูดิ เออตีกันได้ดีกว่าคุณผู้ชมเดี๋ยวขอตีนี่กันนะ วิ่งไปไหนแล้ววิ่งไปไหนแล้ววิ่งไปไหนเออตายไปดิตายไปดิตายไปดิเออเอาดิเอ้ยเอ้ยเอาดิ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  เอาเอาดิเอาดิเออตีตีมันตีมันตีตีมันตีมันตีมันตีตีมันตีมันตีมันคุณผู้ชมตีมันฮะตีมันฮะตีมันฮะตีมันอ่าตายไปแล้วโอเคเยอะเยอะซอมบี้ก็มาดิ ซอมบี้ก็มาโอเค เออ creeper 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 เหรอได้ข่าวว่า hot เดี๋ยวช่วงนี้ ฟันในนั่นได้ป่าวะไปทำ BedWars ป่ะเร็ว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  เร็วเร็วเด้เร็วเด้ซอมบี้ตัวเล็กโนน้อยอืม แต่ว่าตอนนี้เราไม่มีชุดเกราะนะฮะแล้วก็กากเลยมีแค่ชิ้นเดียวเองนะฮะแม่ง โคตรจะเสียวดากกากแดกแดกแดกแตกแตกแตกเกี่ยวเลยวะโอเคก็ตีซอมบี้ไปพลางๆนะฮะ ก็ฟันแม่งเลยเอาเวล่าเอาเวล่าฮะเอาเวล่าเอาเวล่าเอาเวล่าเอาเด้มาเด้ ฮาวเอาโอ้โหดาบโคตรแรงอ่ะ โอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราขอทำชุดก่อนนะฮะคุณผู้ชมชุดอยู่ไหนวะที่แจกของฟรีเออเป็นว่าช่างแม่งแล้วกันฮะก็สามารถมาเล่นเซิร์ฟเวอร์เซิร์ฟเวอร์กันได้นะครับล็อบบี้ได้ไหมล็อบบี้ไม่ได้เดี๋ยวเราต้องออกเกมเข้าใหม่นะรู้สึก โอเคต่อไปเราก็จะไปเซิร์ฟเวอร์ของอ่า MineZ นะฮะก็ไปลุยกันเลยดีกว่าทำไมคนนี้เข้าไม่ได้เหรอ เอ้าเดี๋ยวเราต้องทับ เอ็น ดี เอา MineZ ปิดอยู่ครับคุณผู้ชมโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้าเกิดไอ้มินกลับมาแล้วเนี่ยเราจะไปถ่ายเซิร์ฟเวอร์ MineZ กันฮะแล้ว BedWars ล่ะ BedWars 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 มันว่างหรือยังวะ ต้องไปดูว่าต้องลองดูก่อนว่าเบสไอ้ Skyblock Skyblock ดิ อ่า Skyblock ได้อยู่เว้ยโอเคก็มาสู่กับเซิร์ฟเวอร์ Skyblock กันเลยครับ repair ของตั้งหนึ่งร้อยบาทแต่ว่าทั้งตัวเลยนะฮะคุ้มสุดๆนะขอให้คุณของพังเยอะๆนะฮะ เดี๋ยว enchant enchant zone ตรงไป นี่เป็นการอวยพรหรอกเหรอฮะ ขอให้ของพังทุกคนนี่เป็นการอวยพรใช่ไหมโอเคนะครับก็ เป็นเซิร์ฟเวอร์ของ Skyblock นะก็สามารถมาเล่นกันได้กับล็อบบี้ตรงไปไม่กลับเว้ยเพิ่งมาเองนะฮะให้กลับแล้วเหรอ วิธีเล่น ตรงไปนะครับ เมลรับของอ๋อมีให้ซื้อของซื้อของด้วยนะฮะคุณผู้ชม โอ้หมื่นบาทไอ้บ้าใครจะซื้อช็อปออนไลน์ฮะแล้วเนี่ย อันนี้คือวิธีการเล่นนะฮะแล้วก็เครื่องผลิตหินนะฮะอันนี้คือเครื่องผลิตหิน เครื่องผลิตหินง่ายๆเดี๋ยวอันนี้มันใช้เนื้อที่เยอะเกินไปเปล่า น่าจะเยอะเกินไปนะโอเคช่างมันเถอะ เอาว้าไปก่อนเลยดีกว่าแต่เราจะลองใช้วิธีนี้ดูนะฮะ Black Diamond อันนี้ก็ได้ ไม่รู้จะเอาอะไรอ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะฮะแล้วก็ทำการอันนี้ก่อน เราต้องทำการทำที่ผลิตหินก่อนนะฮะ โอเคเดี๋ยวนะ อืมอืม อืมประมาณนี้นะฮะแล้วก็ขุดน้ำไปย่า เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องตัดต้นไม้ก่อนดีกว่า อันนี้เราก็จะเลี้ยงมันไว้นะฮะไว้กินนมนะ ตัดไม้ก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวรอก่อน emergency food เดี๋ยวเจ้ามันเป็นอาหารหรอกเหรอฮะสงสารมันนะมันน่ารักนี่เฮ้ยโอเคแล้วก็มาตัดไม้ก่อนนะฮะ เอาให้หมดต้นเลยนะ ตัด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 ชับตัดให้ขาดเลยชับชับชับ โอเคหมดแล้วเอา ลงมานี่สิลูกโอเค แล้วเราก็ต้องพยายามหาพวกไอเศษใบไม้นี่ไงมาแล้ว sapling sapling เขาเรียกใช่ไหม sapling ด้านบนน่าจะมีโอเคไม่มี ต้นหนึ่งมีอันเดียวก็ได้โอ้ยเจ้าหุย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 เชี่ย เชี่ย แทบตายนี่กด shift อยู่เนี่ยเอ้ยนี่คีย์บอร์ดใหม่เนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว เอ้ยเอาได้อันเดียวจริงด้วยอุ้ยสองอันอู้อู้หูดีใจจุงนะครับก็ สามารถปลูกไปที่เดิมได้นะฮะ อ่าปลูกที่เดิมเลยนะครับเอาละครับผมแล้วก็ อันนี้ช่างแม่งแล้วกันนะฮะ อืม จากนั้นเราก็ต้องทำการ ทำ craft crafting table ก่อนนี่ก็คือผมจะมาสอนวิธีการแบบว่าเอาชีวิตรอดนะฮะจากการเล่นแบบเซิร์ฟเวอร์แนวเนี้ยเออนะฮะ Skyblock ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรมากมายหรอกนะผมก็มั่วๆเอานะครับ อันนี้มาปุ๊บก็เดี๋ยวนะ ทำไม้ก่อนนี่โอเค อย่างนี้นะฮะแล้วก็ทำการ craft นี่ครับหาที่ขุดหินนะสุดยอด จากนั้นแล้วก็ทำการขุดเลยดีวะเนี่ย หินธรรมดาก่อนขุดหินธรรมดาก่อนฮะ เอาดินนี้มาแล้วก็ กด เอฟ ห้า ดูไม่ต้องกดแล้วล่ะอันนี้ก็ได้อ่านะครับจากนั้นก็ทำการ ลอยขึ้นมาครับอ่าแล้วก็โดดอ่าใช้ได้โอเคแล้วก็เราต้องพยายามหาหินอีกนะจำนวนสามอันนะ นี้ก็ได้อ่ะลงมานี่แล้วก็ขุดหินไปครับโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคโอเคโอเคเอาเดี๋ยว กดวางผิด โอเค โอเคได้อยู่ได้อยู่นะครับแล้วก็หาหินอีกหนึ่งอันฮะ อันไหนดีวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว ขอทำทางลงได้ไหม มีอีกว่าเอ้ยตรงนี้มีอีกด้านล่างมันมีของอีกครับ เสียววะ โคตรเสียวเลยอะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ก็ได้ แล้วก็อันนี้ผมจะขุดออกไปนะครับคุณผู้ชม อ่าเยี่ยม bedrock แล้วเจอ bedrock แล้วข้างล่างก็จะเป็นนี่อ่าประมาณนี้ ขุดขุดทรายก่อนนะเพราะทรายนี่มันก็ไม่จำเป็นเหมือนกัน ขุดออกไปฮะ โอเค โอ้ยเจอนี่นะครับอู้ เอาหินมีแค่นี้เหรอ อ๋อเราต้องผลิตหินก่อนนะอ๋อใช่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 ทำที่ผลิตหินก่อนถึงใจนี่ได้ไม่ใช่แล้วว่าเราจะขุดไอ้นั่นได้เลยนะฮะ เดี๋ยว ตรงนี้ใต้ล่างเป็นอะไรปะเฮ้ยอุ้ยเกือบตก อ้าวจิ๊บเป่งแล้ว โอ้ my god นี่กูสอนเลยไหมเนี่ยโอเคลาลาก่อนจะลาก่อน อืมจ้ะถือว่าเรื่องเมื่อกี้มันไม่เคยเกิดขึ้นเลยแล้วกัน restart อีกรอบหนึ่งนะฮะเราต้องทำอันนี้ได้ต้องรอสิบวิก่อนแล้วก็รอสิบวิอีกเหรอ อ๋อ I I S confirm นะฮะให้รู้ว่าเออกูจะลบแล้วนะ อันนี้ก็ได้นะครับแล้วก็มาเริ่มใหม่ตรงจุดจุดนี้เลยนะครับ แล้วนี้ลาวามีอยู่นี่โอเคเราก็จะลองมาปั๊มใหม่ดูว่าผมว่ามันจะได้หรือเปล่านะฮะเฮ้ยแบบนี้ไม่ดูสมบูรณ์กว่าเมื่อกี้อีกอะโอเคแล้วก็ <laughs> โคตรอายเลยเอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว Oh my goodness what the fuck what the fuck man โอเคก็เอาเป็นว่า เอาตรงนี้มาให้ไหลมาถึงตรงนี้นะครับ คืออะไรวะเอาตรงนี้ให้ไหลมาถึงตรงนี้ โอเคประมาณนี้ฮะแล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำอ่าประมาณนี้เข้าใจอะ อ่าแล้วก็จะเจอตรงนี้ครับอ๋อสุดยอดนะฮะ ใช้ได้ในความคิดเรานะ โอเคจากนั้นก็ทำการขุดน้ำฮะ ปึ๊บอ่ามีเครื่องผลิตหินแล้ว you know you know โอเคจากนั้นเราก็ทำการ craft นี่ก่อนฮะ อ่า หรือที่ head chicken นี่มึงถามกูไก่เหรอฮะทำการ craft ที่ขุดแล้วผมจะได้ขุดไอ้นี่ได้นะฮะ ขุดอะไรวะขุดหินนี้นะครับทำเป็นที่ crafting table นะแล้วก็ทำ stick แล้วก็ทำ pickaxe นะครับผมเพื่อจะได้ขุดหินได้นะเป็นการปั๊มหินง่ายๆโอเคเมื่อกี้ถือว่ามันไม่เคยเกิดขึ้นเลยนะเว้ย Skyblock นี้เพิ่งเคยมาเล่นเนี่ยเพิ่งเป็นอย่างนี้เนี่ยโอ้เพิ่งเป็นอย่างนี้นะเราไม่เคยเล่นเลยเนี่ยจริงๆนะไม่ได้โกหกเลยนะครับ เอา chicken ลูกรัก เอา โอ้ตายตายตาย อ่ะให้โดดขึ้นนะเอาทำทางขึ้นให้นะครับโอเคก็ มาเล่นนี่รอก่อนได้ไมซีเล่นไม่ได้ไม่เป็นไรใส่ชุดก่อนนะครับอันนี้ดีไว้มีชุดด้วยสุดยอด เอานี้มาปลูกได้ครับผม ปลูกตรงไหนดีวะ ตรงนี้ก็แล้วกัน <coughs> โอเค ปลูกตรงนี้ฮะ ใส่ไว้โอเคครับ มีอะไรอีกมีนี่ แล้วทรายอยู่ไหนวะทราย อย่าบอกต้องไปเอาตรงนู้นอะ โอเคเดี๋ยวค่อยไปเอาก็ได้ครับมีอาหารอยู่แล้วก็มีเมล็ดนี่ฮะอันนี้ก็ ต้องขุดหลุมลงไปเพื่อจะทำการขุดนะฮะ โอเคครับนี่ก่อนดีกว่า pickaxe ฟึบฟึบ ชิบชิบอ่าแล้วก็ครับ pickaxe เลยครับ โอเคก็อุ้ยได้แล้วเว้ย สฟิงมาแล้วเว้ยเยี่ย ตอนแรกมันเตอตรงนี้ปะ ใช่ปะ อ่าตรงนี้ก็ได้นะฮะโอเค เอาไว้ตรงนี้แหละนั่นจะดูดีอยู่โอเคครับผมแล้วก็ทำการนี่เลยฮะ อย่าลงลาวาเลยกลายเป็นไก่ย่างเลยนะเว้ยเอาเดี๋ยวเดี๋ยว ผมว่าระวางผิดวะหรือถูกแล้วล่ะ อ่าแต่เดี๋ยวเดี๋ยวกลับกลับกลายเป็นไก่ย่างเลย <laughs> มันกลายเป็นไก่ย่างเลยเว้ยโอ้ยตายตายไก่เราโอ้โหรีเทนที่แปดลงไปเป็นไก่เลยฮะอ่าเราก็ต้องทำการอย่างนี้ครับผมแล้วก็ต้องทำการวางอย่างนี้ฮะอ่าวางไว้ปิดไว้นะครับผมโอเค นะฮะเพื่อจะแบบว่าเราไม่ต้องเด้งไปตรงนั้นนะฮะเดี๋ยวลองทำให้ดู อย่างนี้อย่างนี้อ่าอย่างนี้อ้าว แม่งเด้งลงนู่นไปเลยไปเราต้องทำการกดชิปครับผมนี่ฮะ ปึ๊บกดชิปไปครับนี่จะอ่ะ กำลังพูดเลยไป ไม่เป็นไรไม่เป็นไรฮะ นี่ก็ได้ โอเคอย่างนี้ก็ได้นะคุณผู้ชม แล้วก็ขุดไปเรื่อยๆครับ ปึ๊บอ่าแล้วก็โดดขึ้นมาใหม่ แล้วก็ขุดไปใหม่ครับผมแล้วผมจะขุดอย่างนี้เรื่อยๆนะฮะหวังว่า มันคงไม่ไม่บั๊กเนาะโอเคเดี๋ยวเจอกันฮะโอเคผมก็ได้หินมาสักนิดนึงแล้วครับผมโอเคผมขอปรับเปลี่ยนทิศทางนิดนึงนะฮะ เนื่องจากว่ามันกากไปโอเค เราจะย้ายมาตรงนี้ฮะแล้วก็น้ำก็จะประมาณนี้อ่าอย่างนี้ครับ น้ำผมก็จะไว้ตรงเลนนี้นะฮะเลนนี้แหมพูดเป็นถนนเลยเว้ยโอเคนี้แล้วก็ใส่ดินปิดไปครับเอาน้ำมานี่โอเคนะฮะ แล้วก็ตรงนี้นี่จะทำเป็นอย่างนี้ อ่ามาเอ้ย เฮ้ยเยี่ยมโอเคได้เวลาปลูกนี่นะครับ อ่ะปลูกไม่ได้เหรอ ทำไมอ่ะ อ่ะทำไมไม่ได้อ่ะโอเคช่างมันแล้วกันไม่ได้ก็ไม่เป็นไรฮะ เราก็จะขุดไว้อย่างนี้นะครับโอเคเอาเป็นว่าเราจะเอาน้ำลงไปอย่างนี้ฮะอ่านะครับเฮ้ยเดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อันนี้เป็นอย่างนี้ โอเคแล้วก็อันนี้ก็เป็นอย่างนี้ฮะ อย่างนี้โอเค ประมาณนี้ครับข้างล่างเราเราค่อยว่ากันนะฮะ ฟึบอย่างนี้อ่าจากนั้นก็ตรงนี้เป็นลาวาเลยครับปล่อยให้ลาวาไหลมาฮะ อ้าวมันลงไปกับต่อหน้าต่อตาหินโอเคเยี่ยม เดี๋ยวเดี๋ยว จริงๆนี่ต้องให้มันอยู่ประมาณนี้นะครับแป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน นี่ฮะแล้วก็เราจะปล่อยให้ลาวาไหลมาก่อนครับ ขอขอคืนขอคืนโอเคตรงนี้ก็จะเป็นหิน อ้าว ทำไมไม่นี่วะ อ่าอย่างนี้ก็ได้ เอออย่างนี้ก็ได้ อ๋อเดี๋ยวรอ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 แรงรอแรงเดี๋ยวรอแรงรอแรงตาย เฟิร์กกลับมาสปาจะโดนไฟร้อนแรงโอเค โอเคผมเดี๋ยวขอกลับล็อบบี้ก่อนนะฮะไม่รู้ว่ามาซีนี่เล่นได้หรือยังนะโอเคยังทำไม่เสร็จครับโอเคก็เอาเป็นว่าสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับผมไปเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะสำหรับวันนี้สวัสดีสวีดัสครับผมโอเคอย่าลืมเข้ามาเล่นกันด้วยนะฮะวันที่ผมลงเนี่ยมาซีอาจจะเสร็จแล้วก็เป็นได้นะครับไปละ